นี่ครับมาเรามาดูแก๊งเราครับมันเล่นอะไรกันเนี่ย คนนี้เล่น Point Blank PB แน่นอนเลยคนนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ร้านเกมนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผม แต่ถ้าใครติดตามมานานเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่า mod นี้ผมเคยลงไปแล้วนี่ใช่ครับเคยลงไปเมื่อ4 ปีที่แล้วนะแต่คลิปนั้นมันไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าผมได้กลับไปดูคลิปนั้นอีกทีก็คือ <laughs> คลิปนั้นผมไม่ได้ลง texture ครับมันทำให้คอมในร้านนั้นขาว ขาวกันหมดเลยครับทั้งโต๊ะคอมทั้ง เครื่องคอม <laughs> ทั้งหน้าจอคอมนะขาวไปหมดเลยนะครับคลิปนั้นเลยผมเลยลบทิ้งครับเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์นะ4 ปีที่แล้วตอนนั้นผมยังลงTXD Tool ไม่เป็นครับตอนนั้น <laughs> ลงแค่GTA Img2 ครับมันเลยทำให้ แบบ ไม่สมบูรณ์มันทำให้ขอบมันขาวในนั้นครับโอเคแต่วันนี้ผมมาฉบับแก้ไขนะครับมาแบบฉบับสมบูรณ์เลยแหละ โอเคนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่แผนที่ก่อนครับผมจะมาแผนที่ให้ว่าร้านเกมนี้มันจะอยู่ตรงไหน นี่ครับร้านเกมจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมกระพริบนะครับตรงนั้นแหละ วิธีไปที่เร็วที่สุดเหมือนเดิมครับผมก็จะวาร์ปไปเช่นเคยนั่นแหละนะ ว่าไปโอเค อ๋อผมมาอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาเวรกรรม <laughs> ผมตกครับผมตก ขึ้นไปดิ นะครับพอเราวาร์ปมาตรงที่ร้านเกมมันก็จะขึ้นCV ขึ้นมานะครับตอนนี้รู้สึกว่าเราจะอยู่หลังร้านนะครับ นี่เลยครับ มันก็อยู่ตรงนี้นะอ้าวเดี๋ยว ขออภัยครับ อยู่ตรงนี้สิ <laughs> นี่ครับพอเราวาร์ปมาถึงหน้าร้านเกมนะมันก็จะขึ้นอะไรเงี้ยครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่า CV นะครับCV ขึ้นมานะโอเค ก็ไม่มีอะไรครับ โอเคครับร้านนี้มาแล้วครับOpen นะครับเปิดแล้วโอเคเราก็จะไปสำรวจร้านเกมนะครับ จะเป็นร้านเกมแนวยุค สัก 90 มากกว่านะครับเพราะว่าดูจากนี้ครับเรามาดูแก๊งเราครับมันเล่นอะไรกันเนี่ย คนนี้เล่น Point Blank PB แน่นอนเลยคนนี้ <laughs> อ๋อนี่ครับไอคนนี้ก็เหมือนดู YouTube นะครับ ถ้าถามว่าใครเป็นคนสร้าง mod นะครับนี่ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับนี่ช่อง YouTube ตามนี้เลย Jack Gaming เขาใส่ texture <laughs> หน้า YouTube เขามาใส่เครื่องเกมนะครับASUS ซะด้วย นี่มันเมาส์หรือมันอะไรเนี่ย โอเคนะครับโอเคครับ ใคร โดยรวมนะครับดู texture แอร์อะไรประมาณนี้ครับนี่มีน้ำให้กิน มีน้ำให้กินนะมีกล้องวงจรปิดมีแอร์อะไรพวกนี้ครับนะ เราไปดูคนอื่นเนี่ยแล้วไอ้คนนี้เขาเล่นอะไรครับ มันเหมือนฮอนใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหมือนฮอนไหมผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะใช่แหละ แล้วอันนี้นะทำอะไรครับ ก็มันก็เล่นเกมแหละแต่ผมไม่รู้ว่าเกมอะไรนะผมไม่แน่ใจ ไอคนนี้ทำอะไรโอ้ย เฮ้ยคนนี้ไอ เล่น GTA V ซะด้วยเว้ยคนนี้ครับเล่น GTA V ซะด้วย ตรงนี้โอเค ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปนั่งเล่นได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าเลยดีกว่า เพราะว่าผมหาวิธีกดออกไม่เจอนะครับผมรู้สึกว่าจะยังไม่สมบูรณ์ครับไอ้ตรงนี้ เอาไปนั่งแบบมันซีเจมก็ไปนั่งแบบทำเป็นเหมือนเล่นคอมนะ อย่าครั้งที่เดียวก็อย่าไปเลยครับเพราะว่า ผมเคยเข้าไปแล้วนะครับคือมันออก จากเมนูตัวเลือกไม่ได้ครับมันทำให้ผมต้องออกเข้าเกมใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ สงสัยคนมารอต่อคิวหรือมานั่งพักสักพักก็ไม่รู้นี่ครับมีแก้วไวน์มีขวดเหล้ามีแค่น้ำ ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรเอ่ยก็มีเหมือนเดิมนะครับ ภาพ texture ผู้หญิงคนนี้ก็เล่น GTA V เหมือนกันครับ เล่น PB ด้วย <laughs> นี่ครับว่าไงครับนี่เป็นเคาน์เตอร์เจ้าของร้านนะครับว่าไงครับเจ้าของร้าน นี่ครับโอเค เจ้าของร้านก็เปิด หน้า YouTube Channel ของ Jack Gaming นะครับนี่เขาเอาหน้า Channel เขามา <laughs> แปะโอเค คีย์บอร์ดเป็น RGB ซะด้วยครับโอเคทันสมัย แล้วสายเมาส์เหรอเมาส์บลูทูธเหรอ คอมเนี่ยก็เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่ครับอ้าว โอ้โหอ๋อมันทะลุ ตรงนี้ก็ใครหิวน้ำก็เดินมากินได้ปกติครับแก้วละบาทเหมือนเดิม แล้วก็กินน้ำสักหน่อยครับ เดินพูดมาสักพักแล้ว ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านเกมยุค 90 นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบฉบับแบบสมบูรณ์นะครับ <laughs> ถ้าถามว่าคิด 4 ปีที่แล้วที่ผมลง mod เนี้ยไอคอมตรงนี้นี่ขาวไปหมดเลยนะ สีขาวกันไปหมดเลย โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นร้านเกมหลังบ้านเรานะครับ เป็นเกมในยุค 90 กันทั้งนั้นเลยครับ เป็นร้านเกมแนวยุค 90 เลยนะ โอเคครับผมก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod ร้านเกมกันเลยนะผมขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียม ทั้ง 3 แอปนี้เอาไว้นะผมแอป GTA Img2 กับแอป Txd Tool แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับแอปแตกไฟล์นี้ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้ครับตามสบายถ้าเกิดใช้ไปแล้วนะส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะครับผมทั้ง 3 แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์เลยนะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปลิงก์ MediaFire ถ้าเกิดคุณดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอกับ mod ร้านเกมนะขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod ร้านเกมนะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 2 นะครับ extract here โอเคนะครับพอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แฟ้ม mod ร้านเกมมานะผมก็กดเข้าไปที่แฟ้ม mod ร้านเกมนะ พอกดเข้ามาเสร็จเราก็จะเจออยู่ทั้งหมด 3 แฟ้มอีก 1 ไฟล์รูปนะครับก็จะเป็น ไฟล์ com.rockstargamegtasa กับ แฟ้ม GTA MG2 กับแฟ้ม TXD2 นะครับผม ก็จะมีทั้งไฟล์ QO ไฟล์ map แล้วก็ไฟล์ DF แล้วก็ไฟล์ PNG นะครับ ส่วนไฟล์ PNG ไอ PNG location สุดท้ายนี่ก็คือเป็น location ที่ตั้งของร้านเกมนะครับก็จะอยู่ตรง นี้ครับตรงสีม่วงๆครับที่เขา mark ไว้นะครับผม นะรอยที่เขา mark ไว้นะครับของ Jack Gaming เขา mark เอาไว้นะครับตรงสีม่วงเนี่ยครับตรงหลังบ้าน CJ ครับห่างไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstargame gta sa นะ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะ กดอีกครับกดอีกพอมาถึงหน้าแบบนี้ก็ให้เราเข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Data จากนั้นก็ให้เรากดที่ ปุ่มวางได้เลยนะครับผมปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มวงกลมสีเขียว โอเคนะครับ พอวางเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม com.rockstargame gta sa ต่อเลยนะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ตรงนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเข้ามาทำไมแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับผมก็จะเกริ่นแบบนี้ทุกครั้งนะครับว่าตั้งแต่มือถือ Android 11 ขึ้นไปนะผมไอแอป GTA MG2 กับแอป TXD2 เนี่ย มันเข้าแฟ้ม Data ไม่ได้นะครับก็คือมันไม่อ่านแฟ้มข้อมูล Data นะครับซึ่งมันทำให้เราลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ PNG TXD อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับวิธีที่เราจะลง ไฟล์พวกนี้ได้เนี่ยเราก็จะต้องย้าย แฟ้ม TEXDB ออกไปนอกแฟ้ม Data ก่อนนะครับ ถึงจะทำการลงได้นะถ้าถามว่าในแฟ้ม TEXDB มีอะไรก็จะมีพวกไฟล์ GTA 3.img กับแฟ้ม GTA 3 กับแฟ้ม TXD อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีไฟล์พวกนี้เนี่ยก็ ผมเคยทำคลิปสอนดึงไฟล์ GTA 3 ไฟล์ TXD เอาไว้แล้วนะครับผม ก็ไปหาดูได้ที่ช่องผมนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากหาก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่นะครับสำหรับใครไม่มีพวกไฟล์ GTA 3 อะไรพวกนี้ก็ไปดึงมาให้เป็นที่เรียบร้อยซะนะโอเคนะครับ ก็กดย้อนกลับมาขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งรองสุดท้ายนะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ ที่มีจุด 2 จุดนะครับอันนั้นก็จะเป็น แฟ้มย้อนกลับนะครับก็จะต้องกดตรงนั้นนะครับกดไปเลยนะครับผม กดไปอีก พอถึงหน้าแบบนี้ก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดเหมือนเดิมนะครับ ที่มันมีจุด 2 จุดนะ พอกดเสร็จมันก็จะโผล่ออกมานอกแฟ้ม Data แล้วนะจากนั้นก็ให้เรากดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มวงกลมสีเขียวตรงนี้ผมก็ต้องขออนุญาตตัดคลิปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่กินเวลาคลิปผมจนเกินไปนะครับผมก็ขออนุญาตตัดคลิปครับ ก็โอเคนะผมก็ตัดคลิปมาในตอนที่ผมย้ายไฟล์ txd เสร็จแล้วนะครับโอเคนะครับ พอย้ายไฟล์ txdb เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดออกจากแอปแตกไฟล์เลยนะจากนั้นก็เข้าที่แอป GTA Img2 นะครับผม กด Open IMG ไปครับจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB นะจากนั้นก็เข้าไปที่ไม่ใช่สิก็เลือกไปที่ไฟล์ GTA 3.img ครับ กดจิ้มไปเลยนะ พอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับปุ่ม select ก็กระพริบอยู่นะ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปที่จุด 3 จุดที่อยู่ขวามือด้านบนสุดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่แฟ้ม คำสั่งที่ 2 นะครับ add file with replace จากนั้นก็กดไปที่แฟ้มที่ 2 นะ กดไปอีกพอมาถึงหน้าแบบนี้ก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod ร้านเกม จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod GTA IMG2 จากนั้นก็ให้เราเลือกไฟล์ df ทั้ง 5 ไฟล์นี้ครับ กดจิ้ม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 ไปโอเค พอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ ปุ่ม select ผมก็กระพริบอยู่นะ จากนั้นรอมาประมวลผลสักครู่นะครับจนมันหายกระพริบโอเค เมื่อมันประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดไปที่จุด3จุดขวามือด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ reboot จากนั้นรอมา reboot ไฟล์สักครู่นะครับผม โอเคนะครับ พอมา reboot ไฟล์เสร็จก็ให้เรากดออกจากแอป GTA Img2 นะ จากนั้นก็เข้าไปที่แอป TXD2 ครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่ปุ่มกดไปที่ปุ่มวงกลม สีชมพูขวามือด้านล่างนะครับ ก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะผม จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ ไอคอนรูปบ้านที่อยู่ขวามือด้านบนสุดนะครับ ไอคอนรูปบ้านหรือ home นะ กดไป1ครั้งนะครับผม โอเคนะครับ พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Android ครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม GTA 3 นะ จากนั้นก็ให้เรากด ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมขวามือด้านบนนะครับ พอติ๊กถูกเสร็จก็กดปุ่ม select ขวามือด้านล่าง แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผม จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกวงกลมสีชมพูขวามือด้านล่างนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ from image จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งแรกอีกครับ print alpha โอเคนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod ร้านเกม จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TXD2 ครับ จากนั้นก็ให้เราใช้นิ้วของเรากดจิ้ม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 รูปภาพนี้ทั้งหมดเลยนะจิ้มรูปภาพนี้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะ พอมันจิ้มเสร็จแล้วก็ทุกคนก็เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกสีชมพูทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ปุ่มเครื่องหมายถูกที่อยู่ขวามือด้านบนสุดนะครับผม กดไปนะ ปั๊บพอกดเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผม จากนั้นก็ให้เรา เลือกเป็นคำสั่งที่2นะครับ overwrite ก็ใช้นิ้วของเราจิ้มมาหน้าวงกลมคำสั่งที่2นะครับ overwrite ปั๊บอย่างเงี้ยโอเค มันก็จะย้ายลงมาอยู่หน้าคำสั่งที่2แล้วนะครับผม การตั้งค่าก็ด้านบนก็แค่นี้ครับ ส่วนด้านล่างก็แค่นี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เมื่อเช็คดูแล้วก็กดไปที่ปุ่มโอเคที่ขวามือด้านล่างได้เลยนะครับผม ครับ จากนั้นรอมัน import ไฟล์สักครู่นะ กดโอเคไปเลยนะครับผม โอเคครับผมทีนี้ก็ให้เรากดออกจากแอป TXD2 ไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ไปไว้ที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ย้ายแฟ้ม TEXDB ไปไว้ที่เดิมเนี่ย mod บาง mod ก็อาจจะทำให้เกมนั้นบั๊กนะครับ mod บาง mod ก็อาจจะทำให้เกมเด้งไปเลยก็มีนะ ก็ให้เราเข้าที่ Attack File นะจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android นะผมจากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Data ครับจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com.rockstar game gta sa จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มวงกลมสีเขียว ตรงนี้ก็สำคัญนะผมก็ย้ำกันทุกคลิปนะครับไม่ว่าเราจะลงไฟล์อะไรผ่าน ว่าเราจะลงไฟล์อะไรก็ช่างในไอ้แฟ้ม TEXDB เนี่ยก็อย่าลืมมาย้ายไว้ที่เดิมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว mod บาง mod ก็อาจจะทำให้เกมเรามันบั๊กเด้งบ้าง หรือไม่ได้ผลบ้างนะ ก็แล้วแต่ mod ไปนะครับ โอเคครับผมก็ย้ายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะผมทีนี้ก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์นะผมสำหรับการลง mod ร้านเกมนะครับผมก็จะเป็นฉบับแก้ไขจากคลิปร้านเกมที่แล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากคอม เนื่องจากคลิปที่แล้วนั้นผมยังลงไฟเทคไม่เป็นเนาะ มันทำให้คอมในร้านนั้นขาวทั้งเครื่องเลย <laughs> ขาวทั้งเครื่องทั้งจอทั้ง CPU ทั้งอะไรเลยนะครับโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe หรือกด Share เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ